สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ นี่อยู่กับน้องโชคครับ ช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำ บรรยากาศยามเย็นครับที่นี่รังสิต ไหน ไหน อบอ้าวครับมีอบอ้าว โซนนี้ก็สิเป็น โซนนักศึกษาครับ คนแล้ว นี่ครับเมนูเย็นนี้ ข้าวเหนียวหมูครับ กำลัง เดินขึ้นห้อง เพราะว่าน้องน้องโชคก็สิอยู่ในซอย ในซอยนี้แล้วบัดทีนี้ยาม งานเด้งยามเรียนงานเรียนหยังมันก็สะดวกครับช่วงที่เขารอออเดอร์เขา ขึ้นไปไปพักบนห้องได้ ครับ นี่เขามานี่ก็สิเงียบแน่จังหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นมุมเก่งนะครับมุมเก่งเวลาน้องโชคถ่ายคลิปนะครับข้างล่างหอนี่ มุมเก่ง เวลาน้องโชคไลฟ์สดสินั่งอยู่นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงครับ นี่ มื้อนี้ก็ เบิ่งคลิปครับหลายๆคลิป อีหลากะ ซ้อมร้องเพลงครับเวลา เวลาว่างครับก็สิพัฒนาฝึกฝนอยู่ตลอดครับ ไม่ พัฒนาฝึกฝนอยู่ ตลอด มื้อนี้ก็มีงา สอนร้องสอนรำ และอีหลานี่แป๊บเดียวครับพัฒนา พัฒนาอยู่ประจำ เมื่อย มื้อนี้อย่าลืมเด้อครับ ไปให้กำลังใจ อีหลาน้อยครับผู้ใดอยู่ใกล้ วัด กะโพติกระ กระโพช่างหม้อครับผม ศรีสะเกษ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับ ชั้นสามครับชั้นสาม ชั้นสาม หลังจาก งานวันนี้เสร็จนะครับก็สิไปพบพ่อพี่น้องทางอุบลครับ วัดป่านาเยีย อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเด้อครับพี่น้อง
บ้านผมบ้านผม
นั่นบ้านผมบ้านผม
บ้านผมบ้านผม
แล้วก็เมื่อวานเนาะครับโอ้ยม่วนหลาย ทีมงานบ้านฮักตั้งแดน ม่วนคัก บ้านฮักต่างแดน แต่ว่าน้องโชคบ่ได้ไปครับเมื่อวาน เสียดายแฮงหงอยอยู่เบิดมือครับหงอยทั้งวัน เป็นบ่ส่วงต้องการหมอครับหมอลำ
ไม่รู้
ขนมจีน ขนมจีนเลี้ยงทั้งวงเนาะครับ ก็ รายละเอียดอย่างจังใดเดียว แม่หนึ่งครับพอตุ่มต่างแดนครับเป็นสิมาบอกสู่ฟังว่า เป็นยังไงครับแต่ว่า ผิดพลาด ประการใดครับผมครั้งแรกของทีมงาน บ้านฮักต่างแดนเนาะครับตั้งแต่เปิดมา แต่ปกติก่อนหน้านี้ก็พากันเฮ็ดอยู่แล้วนะครับเฮ็ดประจำอยู่แล้ว แต่ว่า เป็นครั้งแรกของในนามบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เป็นครั้งแรก อู้ไปหลายแฮงครับเมื่อวานนี้ มันสามสิบสี่สิบคนครับใส่เสื้อสีน้ำเงินแมนเบิดเลย แล้วก็มีมาลัยมาลัยจากกลุ่มบ้านน้อยๆครับบ้านน้อยๆแต่ว่า ขอแค่ มีอุดมการณ์เดียวกันก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เฮาก็ พูดคุยกัน สนับสนุนอีหล่า ไม่ใช่สนับสนุน แต่ผู้เดียวได้ครับเราสนับสนุนองค์กรด้วยกสิ ถึงแจกกลุ่มปิดครับสำหรับคนที่เพิ่น อยากดู แจกกลุ่มปิดแล้วก็เลี้ยงขนมจีนทั้งวงครับเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล พร้อมน้ำยาผักโอ้ แซ่บหลายสั่นเมื่อวานนี้ครับม่วนหลาย รายละเอียด อีหยังจั่งใดเดี๋ยว แม่หนึ่งสิมา ข่าวพี่ข่าวน้องให้ฟังเด้อครับ ทางช่อง แม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนครับว่า เราประสบการณ์ ว่าครั้งแรกนี่เจออหยังแน่อหยังแน่ พบปัญหาอหยังแบบใดเพื่อสิพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับในนามบ้านฮักต่างแดนครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ในกลุ่มบ้านฮักทุกท่านครับ แต่ว่าน้องโชคนี่ บ่ได้ไป หารถบ่ได้ครับบ่แม่นหารถบ่ได้ดอก แบบว่า คันมีรถส่วนตัวมันก็ สะดวกเฮาเนาะครับเฮาอยากกลับเฮาอยากไป เว้ากับเจ้าของอยู่ว่า คันบ่ไปเมื่อวานนี้ก็อีกเกือบสองเดือนพู้นเด้ค่อยสิได้พ้ออีหล่า บ่แน่ดอกครับเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิหามื้อเช็คคิวงานก่อนสิไปจอบไปลอย ไปลอยแบบ ลอยไปนะ คุณเด้ลอยไปซั่น ไปให้กำลังใจน้องครับผม ฮ้อนหลายเหี่ยแตก แล้วก็เมื่อวานเนาะครับโอ้ ผมละตื้นตันนำพ่อชิตะ Happy Birthday เด้อครับพ่อชิตะเมื่อวานนะครับอีหลาลูกสาวเซอร์ไพรส์ครับ รุ่นอยู่โอ้ยพ่อชิตะให้ซะเนาะซึ่งไหลให้ซะเนาะพ่อชิตะ ครับ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อครับขอบคุณแทนพ่อชิตาเด้อครับ พากันคอมเมนต์เข้ามา ทาง Facebook น้องโชคเนาะครับ เป็นกำลังใจให้กัน พ่อชิตาก็อยู่กับอีหลาไปโดนๆครับผมเบิ่งแยงดูแลปกป้อง พิทักษ์อุ๋งอิ๋งครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำนำเด้อครับสวัสดีครับ